3 2 1 สวัสดีครับทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SMURF Channel นะฮะ ก็วันนี้นะครับ Top 10 ก็จะมาทำนะฮะ reaction นะฮะหนึ่งในสมาชิกของวง GOT7 นั่นเองนะครับ นั่นก็คือ Jackson Wang นั่นเองนะฮะ หนึ่งในสมาชิกนะฮะเชื้อสายจีนนะฮะที่ ทั้งตลกแล้วก็หน้าหล่อมากนะฮะหล่อมาก คือตอนนี้บอกว่าคนในประเทศไทยนะมี 60-70 ล้านคนนะฮะครึ่งประเทศเป็นเมีย Jackson Wang ไปแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายทุกคนยอมเป็นเมียหมดเลยอะงงมากนะฮะคือหน้าแบบเทพเจ้าประทานมากนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็กด Subscribe นะฮะสำหรับ SMURF Channel แล้วก็คลิปนี้ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มนะฮะกับการทำ reaction นะฮะคลิปของ Jackson Wang กับผลงานเพลงนะฮะ LMLY ไม่รู้มันอ่านว่าอะไรอะ Lamly เหรอ ไม่รู้นะหรือเป็นตัวย่อเฉยๆนะยังไงถ้าผิดพลาดไงขอโทษด้วยนะฮะอย่ารอช้าครับไปดูกันเลยดีกว่าฮะ เปิดมาด้วยโลโก้ของทีมหวังนะครับ ประตูเปิด ก็คือเป็นภาพบรรยากาศเหมือนกับ MV เพลงที่แจ็คสันเคยปล่อยมานะฮะเป็นภาพร้านอาหารจีนใช่ไหม โอ้ Love me อะไรอ่านไม่ทัน <laughs> ก็เป็นภาพข้างหลังครัวนะฮะ อันนี้คนซอยนะฮะโอ้หน้าไทยมาก มาแล้วนะฮะเป็นธีมนะรับบทเป็นแบบว่า คนล้างจานนะฮะ คงคอนเซปต์เสื้อขาวกางเกงยีน โอ้โหสายตา <laughs> ถ้าเจอคนล้างจานแบบนี้ก็คือตายเหมือนกันนะ มีการ ผู้หญิงคนนี้โชคดีจังเลย เป็นเด็กเสิร์ฟอ๋อเป็นแบบว่าพนักงานโอ้โห นั้นขอพนักงานหนึ่งที่นะฮะถ้าเจออย่างนี้ แจ็คสัน MV เพลงนี้เหมือนแบบ มีแสงในตัวเองโอ้โห จักรวาล มึงเท่จังวะ เนาะ เชื่อว่าพนักงานร้านนี้ต้องเยอะถ้าเกิดเจอเด็กเสิร์ฟอย่างนี้ รับบทหอมหนึ่ง อ้าว สี MV สวยนะ นี่ถ้าเอาเพลงแบบว่าเพลงเหนือเหนือมาใส่ก็ดูน่ารักนะปั่นจักรยานเนาะ ตัวแทนของอากาเซ่ ใช้ผู้หญิงนานไปนะ ถูพื้น <laughs> ว่าหน้าเหมือนพีทกาชัยเลยอ่ะ ใช่ไหม เอออ๋อไม่ใช่ นอยนอยนอย ก็คือเขาคงอกหักเหรอหวงเหรอ อย่าเศร้าไปเลยมีเราอยู่ <laughs> โอ้โหเช็ดปากยังสวย ฉันอยากเป็นเธอจังเลยนางเอก MV น่ะ อ๋อก็คือคุยคนเดียว คุยคนเดียวนี้ไม่ได้เป็นอยู่แค่ใน MV นะตัวจริงก็เป็น <laughs> รอเล่น อ๋อที่ผ่านมาคือจินตนาการหมดเลย เจอดอกไม้หนึ่ง โอ้ยรอยสักเขาดีมาก โอ้มันดูเท่จังเลยวะมันชอบแบบว่านั่นเมนูน่ะโดนด่าแล้วโดนด่าแล้วอย่าวีน อาจุมมาโกรธนะ มาวีนแจ็คสันได้ยังไง อย่าโกรธอย่าโกรธอ๋อมีการเอาสวิตช์เปลี่ยน คืออะไรอ่ะอ๋อการงานแต่งเหรอ ดีแล้วให้เขาไปแต่งงาน ไม่ได้เสียใจนะ <laughs> ดีใจ สี MV สวยมาก พิชกาชัยเหมือนมาก ก็แค่เขารวยกว่าแค่นั้นเอง รวยกว่าไม่ได้แปลว่าดีกว่าจบแล้วเหรอ โอ้ยเศร้าอ่ะ จบแล้วเหรอ อ๋อยัง อ่ะจบแล้ว นะฮะทีมหวัง เราเห็นเป็น7 นาทีเราก็นึกว่านั่นอ๋ออันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังอะไรอย่างงี้ ดีมาก โอเคทุกคน ก็นะฮะ ก็คือมีมาก็คือหายคิดถึงก็คือได้เห็นความน่ารักนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าคือเขาก็โตกันขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็คือแจ็คสันก็คือมีพัฒนาการที่แบบว่าก็ดีขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าตาความหล่อนะฮะคือดีมากนะฮะดีมากเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเขานะฮะเรื่อยๆไปก็ support ไปยังไงก็ เนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว คือก็มานั่งดูหาคนดู MV เป็นเพื่อนแค่นั้นแหละนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนมากสำหรับการดูตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะ ยังไงนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ แล้วก็กด Subscribe ช่องด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ